ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์นะคะ ก็เป็นจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาพบกับอาจารย์คนเก่งของเรา แล้วก็ความภาคภูมิใจของเรานะคะ ของอาจารย์มหาวิทยาลัยกรุงเทพทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องชั้นป .6/1 ค่ะ ที่อาจารย์สุภาพรนะคะกำลังสอนวิชาภาษาไทยให้กับเด็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูแล้วกันค่ะว่าอาจารย์สอนยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
คือถ้าเราไม่ได้เรียนเรื่องไวยากรณ์ไทยเนี่ยที่ลงลึกจริงๆเนี่ยเราจะอาจจะไม่ทราบเลยว่าอ๋ออ่านออกเสียงเรียงพยางค์แบบนี้เขาเรียกว่าอักษรนำตอนนี้เนี่ยเวลาที่อ่านออกเสียงกลมกลืนเป็นเสียงเดียวกัน
ก๊อกก๊อกก๊อกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพรนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเรียนอะไรกันอยู่คะลูก ภาษาไทย อักษรนำ อักษรนำเป็นยังไงบ้างคะครู
อักษรนำก็คืออักษรที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันนะคะหน้าตาก็จะคล้ายๆกับอักษรควบนะคะเพียงแต่ว่าอักษรควบเนี่ยเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยมันจะเป็นอ่านออกเสียงคือตัวอักษร2ตัวเนี่ยพร้อมๆกันนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของอักษรนำก็จะมีอยู่2แบบนะคะคือ1อ่านออกเสียงแบบที่เป็นเรียงพยางค์ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่านออกเสียงแบบที่กลมกลืนเสียงเดียวกันไปไหนท่องโค้ดให้ฟังดิจะจำอักษรกลางต้องท่องว่ายังไง
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่เปลี่ยนแปลง โอเคงั้นเดี๋ยวคงจะรบกวนท่านอาจารย์สุภาพรนะคะ ก็สอนต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คงจะดูน้องๆเรียนกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คงรบกวนอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วของท่านอาจารย์สุภาพรนะคะหรือว่าคุณครูสุของน้องๆนะคะทีนี้ตอนนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์สักนิดนึงนะคะถึงที่มาที่ไปนะคะของโครงการนี้นะคะว่าอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะมาพบกับอาจารย์สุภาพรเลยค่ะ
พี่รู้สึกว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยได้อยู่โรงเรียนที่อยู่ในชุมชนของเราเองมีสภาพแวดล้อมที่ดีใกล้บ้านสะอาดสะดวกปลอดภัยอะไรทำนองแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยพี่ก็เล็งๆไว้หลายโรงเรียนแต่ว่าหนึ่งในโรงเรียนที่พี่เลือกเนี่ยก็คือโรงเรียนบางชวดอนุสรณ์ซึ่งอยู่ใกล้บ้านมากค่ะตอนแรกเนี่ยพี่พาลูกมาสมัครเรียนที่นี่ไม่มีใครทราบนะคะว่าพี่ทำงานสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ส่งอาจารย์จากคณะอื่นๆเนี่ยไปลงบริการชุมชนนะคะให้ที่โรงเรียนคลองสี่วัดตะวันเรืองนะคะแล้วเผอิญว่า
ค่ะ
คนที่เลี้ยงลูกให้พี่เนี่ยก็รู้จักกับอาจารย์ในโรงเรียนนี้แล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสพบกันโดยบังเอิญอาจารย์ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยไปที่คลองสี่ไปได้นะคะคือแค่ข้ามสะพานมานิดนึงก็ถึงคลองห้าแล้วเนี่ยยิ่งมีลูกเนี่ยเรียนอยู่ที่นี่ด้วยทำไมไม่เชิญชวนให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมาทำกิจกรรมให้ที่โรงเรียนแถวคลองห้าบ้างนะคะ พี่ก็เลยมีโอกาสเนี่ยได้มาร่วมงานกับทางโรงเรียนโดยพี่ก็ไปบอกกับผอ.ว่า ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะมาจัดงานบริการวิชาการให้นะคะ ก็บอกกับผอ.ไปว่าตอนนี้เนี่ยก็สอนคือวิชาภาษาไทยแล้วก็สอนวิชาภาษาศาสตร์ภาษาไทยซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของไวยากรณ์ไทยก็เลยคิดว่าน่าจะเอาความรู้ในส่วนที่ตัวเองมีเนี่ยนำมาช่วยเหลือเด็กๆในโรงเรียนของผอ.นี่แหละค่ะโดยที่พี่จะใช้เวลาว่างก็คือในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ไม่มีการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัย พี่ก็จะเดินทางมาที่โรงเรียนนี้แล้วก็เริ่มสอนกันตั้งแต่ประมาณสัก8โมง9โมง8โมงหน่อยๆนะคะ8โมงเช้าไปจนกระทั่งถึงเกือบประมาณบ่าย2โมงโดยที่พี่ทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้กับทางโรงเรียนแต่ว่าพี่ขอเป็นไม่รับเงินค่าสอนค่าตัวเป็นวิทยากรเพราะว่าอยากจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยนำเงินที่ได้จากการเขียนโครงการเนี่ยนำไปพัฒนาโรงเรียนในส่วนอื่นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือโรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
พี่ก็เดินทางมาสะดวก
ค่ะ
ลูกพี่ก็อยู่ที่นี่แล้วพี่ก็คิดว่าการที่เรามาทำงานแบบนี้นะคะมันก็เหมือนกับการที่เราได้มอบโอกาสดีๆให้กับ
ค่ะ
ลูกหลานของคนในชุมชนของเราอะค่ะอาจารย์เด็กๆที่นี่ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะอาจารย์ประสบการณ์แบบสนุกมันฮาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โลดโผนนะคะเพราะว่าเด็กเรียบร้อยมากแล้วเด็กก็มีความขยันแล้วก็ตั้งใจนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในสังคมเมืองนะค เด็กจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปใช้ชีวิตแบบเมืองที่ไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือว่าจะไปเรียนติวที่อื่นเนี่ยเด็กก็จะไม่มีหลังจากที่เด็กเรียนหนังสือเสร็จหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีครูหรือมีใครสักคนหนึ่งนะคะมาจัดโครงการหรือมาจัดกิจกรรมให้กับทางโรงเรียนเนี่ยเด็กจะกระตือรือร้นมากแล้วก็มีความตั้งใจมากๆเดี๋ยวขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
คะขอไม่เอ่ยชื่อคือจะมีเด็กอยู่คนนึงเนี่ยนะคะเป็นเด็กผู้หญิง เขาจะนั่งหน้าตลอดนะคะ เด็กเนี่ยจะทักทายจะคุยคืออย่างนี้นะคะอาจารย์เวลาที่พี่มาจอดรถเนี่ยจอดรถนะคะแล้วก็ถ้าเด็กคนนี้เห็นพี่จะตรงเข้าไปหาเลยนะแล้วก็ครูขาหนูช่วยถือกระเป๋าไหมคะครูขาวันนี้ครูมีเอกสารมาสอนอะไรหนูบ้างจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสสอนเขาสอนที่เป็นแบบว่าสอนในชั้นเรียนได้ติวเขาได้เก็บงานของเด็กเนี่ยไปตรวจที่บ้านพี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเด็กคนนี้จะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเด็กทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเขียนหรือวิธีการอ่านหนังสือของเด็กนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสคุยพี่ก็ไม่กล้าคุยกับเด็กตรงๆนะพี่ก็คุยกับคุณครูประจำชั้นนะคะ ก็มารับทราบว่าเด็กเด็กเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ แต่เด็กเนี่ยพี่ขอบอกว่าพี่ประทับใจมากเพราะว่าถึงเด็กจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันแต่เด็กมีความตั้งใจมีความพยายามมากๆในการที่จะอ่านเขียนหนังสือเนี่ยให้ทันกับเด็ก นักเรียนคนอื่นๆในห้องนะคะแล้วก็หลังจากที่กิจกรรมหรือโครงการอันนี้เนี่ยมันจบโครงการไปแล้วเนี่ย ในวันที่มีการรับสมุดพกพี่ก็มาด้วยนะคะเพราะว่าลูกพี่ก็ต้องมารับใบรายงานผลการเรียนแล้วพี่ก็ยังเจอเด็กคนนี้เขาก็จะเข้ามากอดเอวแล้วก็บอกกับพี่ว่าครูขาแล้วปีหน้าครูจะมาอีกไหมแต่ว่าหนูก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมาเรียนแล้วอะไรเงี้ยอาชีพเป็นครูเนี่ยมันเหมือนกับดาบสองคมนะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งที่พี่มีลูกนะคะแล้วพี่ก็ส่งลูกเข้ามาในระบบสถานศึกษา พี่จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า พี่คาดหวังอะไรพี่คาดหวังให้ครู ให้ความรู้กับลูกนะคะแล้วสิ่งนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นจุดยืนที่พี่มีมาตลอดถ้าเราเนี่ยได้สามารถใช้ความรู้ของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นสร้างอนาคตให้กับชาติของเราได้มีส่วนในการที่จะช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยให้เด็กเนี่ยรู้จักรู้รักคุณค่าของภาษาไทยสืบเนื่องต่อๆกันไปพี่ว่านะมันจะทำให้สังคมของเราเนี่ยอยู่ได้คือพี่เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่จะลุ้นมากว่าผลการสอบ O-NET ของเด็กเนี่ยคืออะไรเพราะว่าจุดประสงค์ของการเริ่มต้นทำงานครั้งนี้เนี่ยคือต้องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้กับทางโรงเรียนนี้เนื่องจากว่าเกณฑ์ค่าเฉลี่ยของในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ
พี่ลุ้นทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งที่ผลการสอบออกมาพี่รู้สึกสิ่งนี้ไงคือความพยายามที่เราได้มอบให้กับเขา ทำเราได้อะไร พี่ว่ามันทำแล้วเนี่ยมันได้คุณค่านะมันเป็นคุณค่ามันมีความสุขอย่างที่สุดเลยที่
ความสุขเนาะ
โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์นะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1นะครับปัจจุบันก็เปิดสอนตั้งแต่ เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก3 ขวบของอบต.นะครับถึงชั้นป.6 เลย ตอนนี้มีเด็กประมาณ 723 คน อาจารย์สุภาพรเนี่ย ส่งลูกมาเรียนกับผม เย็นๆเนี่ยผมก็จะดูแลแล้วผู้ปกครองก็จะมารับ ก็มาเจออาจารย์สุภาพรว่า ก็สอบถามกันส่วนใหญ่ผมจะสอบถามผู้ปกครองว่าใครบ้างที่สามารถดึงศักยภาพที่จะมาช่วยได้ถ้ามีความรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรนี่ก็จะเรียกมา อาจารย์สุภาพรบอกว่าอยู่มหาลัยกรุงเทพบอกว่าอยากให้ลูกเรียนใกล้บ้านแล้วก็สะดวกผมก็บอกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์มหาลัยกรุงเทพสาขาอะไรที่บอกเป็นอาจารย์ภาษาไทย ตั้งแต่นั้นผมก็พยายามประสานติดต่อกับอาจารย์ตลอดแล้วก็ ตั้งเป้าหมายว่าถ้าหากว่าอาจารย์อยู่มกรุงเทพแล้วน่าจะมีประสบการณ์สูง พอได้พูดคุย ก็ให้อาจารย์สุภาพรวางเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพวิชาภาษาไทยบังเอิญปี 53 ปีการศึกษา 53 อ่ะ เด็กเราได้ผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาไทยตกต่ำมากเลย เราก็เรียกครูภาษาไทยมาคุยแล้วก็เชิญอาจารย์สุภาพรมาปรึกษา ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะยกระดับคุณภาพวิชาภาษาไทย อาจารย์สุภาพรก็จะมาสอนเป้าหมายวางเป้าหมายตั้งแต่ชั้นป.4 ป.5 ป.6 รวบเด็กเอามา เรียนด้วยกันนะครับท่านก็เสียสละเวลาในวันเสาร์ตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลย แล้วก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยไม่คิดอะไรเลยนะครับเราก็บอกว่า ก็มองเป้าหมายเรื่องการมีส่วนร่วม แล้วก็มองว่า ได้บุคลากรดีๆมาช่วย
ค่ะ
พอปีนี้อัพขึ้นมาได้ที่ลำดับที่ 22 ของจังหวัด ก็ถือว่าอัพขึ้นมาสูงแล้วผลสัมฤทธิ์ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับอยู่ในเกณฑ์ระดับของชนะจังหวัด
ค่ะ
ดีกว่าจังหวัดด้วยซ้ำไปอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็เด็ก ก็ชอบเพราะว่าอาจารย์มีเทคนิคกระบวนการสอน
ค่ะ
ที่เด็กชอบไม่น่าเบื่อหน่าย
สนุกค่ะ
สนุกสนุกเราได้ความรู้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ได้ความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับพวกไตรยางศ์แล้วก็อักษรนำแล้วก็เกี่ยวกับคำควบกล้ำเป็นบางครั้งค่ะ
อย่างไรบ้างเอ่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นพนักงานการบัญชีค่ะ
ก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะค่ะ
ความรู้อะไรเอ่ย
ก็รู้
ห้ามซ้ำกับเพื่อนนะ
<laughs>
<laughs> แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอค่ะ
ก็ได้ความรู้เรื่องไตรยางศ์อักษรนำค่ะ
ค่ะแล้วก
แล้วก็ได้ค็วามสนุกค่ะ
ค่ะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอ่ย
ขึ้นอยากเป็น คุณหมอพยาบาลค่ะ
ก็รู้สึกสนุกได้ความรู้หลายอย่างครับ
ค่ะอยากให้ครูสุมาสอนบ่อยๆไหม
อยากครับ
ผมรู้สึกสนุกมากครับ อยากให้ครูมาสอน
สนุกอย่างเดียวเลยเหรอไม่ได้ความรู้เลยเหรอ
ได้ความรู้ด้วยครับ
เช่นอะไรบ้าง
ได้รู้เรื่องไตรยางศ์ด้วยครับ
ค่ะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยครับ
คุณครูสอนวิชาภาษาไทยแล้วได้ปรึกษาคุณครูสุบ้างไหมคะว่า จะสอนยังไงดี
จะสอนให้คนอื่นรู้จักอักษรนำแล้วก็ไตรยางศ์
ครับแล้วลูกล่ะครับอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักช่างการไฟฟ้าครับ เพราะว่าฝันไว้เมื่อ คนอื่นไฟดับจะได้มาช่วยแก้ไขได้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวบ้านพี่ไฟดับพี่จะขออนุญาตตามน้องนะครับ
ค่ะสำหรับตัวอาจารย์สุภาพรนะคะ ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาภาษาไทยได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ยังมีจิตสาธารณะ ซึ่งสามารถช่วยให้นักเรียนโรงเรียนบางช่วยของเรานะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ คะแนน O-NET ได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมแต่ก่อนมากนะคะ แล้วก็ปีนี้ท่านก็ยังได้มีจิตสาธารณะมาร่วมติวเตอร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนบางช่วยของเราได้อีกด้วยค่ะ ก็ขอบคุณท่านมากด้วยค่ะ